สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับมื้อนี้ก็ ช่วงบ่ายๆแก่ๆแล้วครับ ช่วงนี้เป็นเวลาสามโมงครึ่งแล้วครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวครับ นี่ให้ยารอบ สุดท้ายของมื้อนี้นะครับเนาะ ให้ยารอบสุดท้าย ช่วงนี้ก็ ถือว่าราคางัวก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะพี่น้องเนาะหลังจากที่ได้เงินหมื่นกัน เงินหมื่นเป็นเหตุหรือเปล่านะครับเนาะ อ่าก็สังเกตได้ง่ายๆเลยครับหน้าตลาดก็ค่อนข้างที่จะคึกครื้นขึ้นมานะครับพ่อค้านายหุงนายห้อยก็พยายามแลนหางัวนะพี่น้องช่วงนี้พี่น้องก็หางัวมาเลี้ยง หลายครับเนาะสังเกตเบิ่งก็ได้ มี งัวขุนนะงัวผู้น้อยพี่น้องเขาหางัวผู้น้อยเขาขุนนะช่วงนี้นะผมสังเกตเบิ่งแล้วก็มีพี่น้อง เวียดนามมาซื้อน้ำเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มากับลูกชายเขาแล้วครับผมไปตัดหญ้ามาพี่น้องเอามาให้งัวกินรอบแรงนะครับรอบแรงๆ เดี๋ยวก็ อีเอาไว้มื้ออื่นเช้าพร้อมนะครับ ตัดมาแล้วนี่เอาไว้มื้ออื่นเช้าครับ ก็ถือว่าเป็น สัญญาณที่ดีนะครับในการ ซื้อขายงัวนะครับช่วงนี้นะครับเนาะ นี่แม่มะลินะครับแม่มะลินี่ก็ท้องเอาฟอร์ดไปห้าหกเดือนแล้วครับนี่ ลูกที่สองตัวนี้ท้องนะครับนี่ลูกสาวตัวแรกนะครับเป็นลูกสาวตัวแรกเป็นลูกสาวนิวสติง นะครับนี่ น้ำอ้อยเป็นลูกสาวนิวสติงสีม้าดีมากครับนะงัวน้อยตัวเนี้ยสีแข้งขาเนี่ยหนังม้าถือว่ามาดีครับ อ่ารอกับล้อเบิดฝนครับถึงอีให้ หมอมาตีเบอร์ให้นะครับเนาะรอเบิดฝนกันช่วงนี้ฝนตก คอกค่อนข้างที่จะแฉะนะครับ นี่โพแดงนี่โพแดงก็เป็นสายลำพยักกลาง เป็นแม่ของมีโชคนะครับอ่าตัวนี้เป็นพอใจ นี่ก็ท้องออฟฟอร์ดครับ ท้องออฟฟอร์ดไป เข้าเจ็ดเดือนแล้วท้องเริ่มแก่แล้วพี่น้อง ปฏิกิริยาเริ่มเชื่องช้า ลงหลายเติบแล้วนะครับ นี่ครับนี่เป็นการให้กินหญ้าช่วงแล้งครับหลังจากที่เขากินม้าตอนเช้าแล้วนะครับเนาะ นี่หลังจากนั้นผมกับอีเสริมฟางนะพี่น้องยำแรงมานี่หลังจากนั้นผมเอาฟางมาไว้เลย นะครับให้ฟางซุมือครับยำแรงมานี่งัวอีมากินฟาง นะครับเพราะว่าบางเทียม กัน ขี่เร็วขี่ไหลนะพี่น้องเนาะหญ้ามันอ่อนอย่างมันอ่อนน้ำอ่าหลังจากกินฟางเสร็จแล้วผมกับอีมีเกลือแร่นะครับเกลือแร่นี่เตรียมมีติดคอกไว้ครับขาดไปเลยเกลือแร่ก้อนนี่ครับนี่งัวเขาลู่ครับเห็นถือเกลือแร่มามัดนี่เขาอีเดินตามผมเลย นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับเนาะการดูแลงัวในแต่ละมื้อนะพี่น้องเลี้ยงให้มันสมบูรณ์แข็งแรงไว้นะพี่น้องนะ นี่เด็กๆก็อิ่มแล้วก็ออกมาเล่นนะครับ ถ้างัวสมบูรณ์งัวแข็งแรงงัวอ้วนนี่จังไดก็มีราคาแน่นอนนะพี่น้องสู้ๆเด้ออย่าฟ้าวท้ออย่าฟ้าวถอดใจกันเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงเป็นหมู่กันไปโดนๆครับนะ นี่ครับหลังจากที่เขากินอิ่มแล้วอย่างแล้วเขาก็อิ่มมาเดินเล่นแล้วพี่น้องที่นี่ยามแลง ก่อนนอนนะครับเนาะก็อิ่มมาเดินเล่นเดินอย่างแล้วพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะเลี้ยงให้มันสมบูรณ์แข็งแรงไว้พี่น้อง จังไดงัวก็มีราคาแท้ๆแน่นอนแล้วครับนะงัวแข็งแรงงัวสุขภาพดีนี่ อ่าพวกพ่อค้าเนี่ยเขามักงัวแข็งแรงนะครับเพราะว่าเขาต้องบางทีเขาต้องข้ามประเทศข้ามอย่างใช้เวลาเวลาในการเดินทางนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ การเลี้ยงงัวแต่ละมื้อของผมนะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมในเด้อพี่น้องเด้ออีอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆแล้วอีไปหาท้ายคอกคนอื่นขอให้เบิ่งน้ำครับเนาะ นี่ครับงัวกับอีออกมานั่งเล่นเด็กน้อยกับอีมา ออกมากระโดดโลดเต้นเล่นเนี่ยประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวสุผู้สุคนเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ